หวานมดไต่คู่รักหมื่นล้านหนีลูกมาเดทฉลองแต่งงาน สอง ปี เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่สุดแสนจะอบอุ่นและน่าอิจฉาสุดๆ สำหรับซุปตาสาว ริต้าเจนเซ่น กับสามีสุดหล่อกรณ์ณรงค์เดช ที่ตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่เต็มตัว ช่วยกันเลี้ยงน้องกวินอัศวิน จนอายุกว่า เก้า เดือนแล้ว ล่าสุดค่ำคืนวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา ริต้าได้ควงสามีกรณ์ณรงค์เดชไปดินเนอร์หรู ฉลองครบรอบแต่งงาน สอง ปี โดยหนุ่มกรณ์ได้เผยภาพสวีทสีภรรยาสาวสวย พร้อมแคปชั่นระบุว่า เมื่อลูกหลับพ่อแม่เลยแอบมาเดทกัน Happy Anniversary ครับผม Love you at ศรีริต้าเจนเซ่น ด้านศรีริต้าก็ได้โพสต์ภาพและเขียนข้อความถึงสามีอย่างหวานซึ้งด้วยเช่นเดียวกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ